ปริวารานิ ภิกขุ อิมานิ สังฆ
กันภัยอันตราย ฟ้า ค่ะขณะนี้
แม่สินบนทุกท่านจงรับแต่พรเอาสิ่งที่ดีๆไป ให้เงินทองไหลมาเท
แค่นี้หนูก็ดีใจแล้วอาจารย์หมดหนี้หมดสินหนูดีใจเนี่ย
อืม
ชีวิตทั้งชีวิต
ปกติเป็นหนี้อยู่ไหมครับ
นี่เงินล้านเงินล้าน
โอ้โหเป็นหนี้เงินล้านนะครับ
<laughs>
แล้วคิดอืม
มาขอพร
อืม
มาขอพรท่าน
ครับผม
ขอพรว่าเออลูกมีหนี้มีสินให้หมดหนี้หมดสินลูกลูกชายลูกมีหนี้อ่ะจะช่วยลูก
อืม
เฉพาะของลูกเองก็เป็นแสนแล้ว
อืม
แล้วหนูก็เงินล้านอีกหมดโละก็มาทำบุญเนี่ย บอกไว้ข้าวสารห้าสิบลูกการละครลำ
อืม อ่า
เอาประทัดไปไอ้นี่เองซื้อที่ซื้อนี่ซื้อวันเกิดลูกชาย
อืม
มันเกิดลูกชายเกิดลูกชายเกิดวันที่สามเขาก็ไอ้นี่เขาเกิดอายุเขาสามสิบเอ็ด
อืม ครับ
หนูก็เลยซื้อ
ครับผม
แล้วคนขายเขาบอกว่า แม่ซื้อให้ลูกก็เหลืออีกใบก็เอาเลยหนูก็เลยซื้อ
อืม
มาตรวจอีกทีก็จะเป็นลม
<chuckles> ทีแรกก็ต้องตรวจรางวัลที่หนึ่งใช่ไหมฮะแล้วก็ดูเลขท้ายแล้วตรวจยังไงถึงจะรู้ว่ามันเป็นรางวัลเลข
<laughs> ค่ะ ไปไปประคบออกลูกเขาก่อน พอหนูประคบออกลูกเขาไว้อยู่หนูก็ขับเรือไป
อ๋อ
ไปประคบเสร็จอะไรเสร็จนวดเสร็จก็มาตรวจถึงได้รู้ว่าถูกรางวัลช็อก
อืม อืมเป็น
วกแตกวกแตก
เป็นทำทุกวันเป็นอาชีพทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
เป็นหมอนวด
อ๋อนวดแผนโบราณ
แผนโบราณประคบออกลูกประคบอะไรพวกนี้
อ๋อ อืม
นางฟ้าเทพบุตรได้มารำอยู่ที่หน้าโบสถ์
อืม
วัดไผ่จ